ค่ะ พบกับคุณครูอีฟนะคะในวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการลำเลียงของสารผ่านเซลล์ ซึ่งการลำเลียงของสารผ่านเซลล์ก็จะมีการแพร่และการออสโมซิส พร้อมหรือยังเอ่ย ไปดูกันเลยเนาะ แต่ก่อนอื่นขอทบทวน ความรู้เดิมนิดหนึ่งนะคะ เรื่องการจัดระบบของเซลล์เพื่อทำหน้าที่เฉพาะที่เราเรียนไปสัปดาห์ที่แล้วเนาะ อ่ะ การจัดระบบของเซลล์ที่ทำเพื่อทำหน้าที่เฉพาะ จัดระบบอย่างไร ก็เซลล์ของสิ่งมีชีวิตเนี่ยสิ่งมีชีวิตเนี่ยประกอบด้วยเซลล์ เซลล์เนี่ยเป็นสิ่งเล็กๆที่เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้เนาะ เซลล์เมื่อรวมรวมกันหลายๆเซลล์จะกลายเป็นเนื้อเยื่อ ซึ่งเนื้อเยื่อเนี่ยก็คือเซลล์ที่ทำหน้าที่เหมือนกันหลายๆเซลล์มารวมกันนะ ต่อมาเนื้อเยื่อหลายชนิด นี่เนื้อเยื่อหลายชนิดรวมกันมากมาย และทำงานร่วมกัน ก็จะกลายเป็นอวัยวะ และอวัยวะต่างๆ มาทำงานร่วมกันก็จะเรียกว่าระบบอวัยวะ และระบบอวัยวะทุกระบบมาทำงานร่วมกันก็จะกลายเป็นสิ่งมีชีวิต ยกตัวอย่างต้นพืชใช่ไหม เซลล์เป็นเซลล์ขนรากก่อน เซลล์ขนรากมาประกอบกันเยอะๆก็จะเป็นเนื้อเยื่อราก พอเนื้อเยื่อรากประกอบกันกลายเป็นอวัยวะก็คือราก แล้วรากมาประกอบกับระบบเนื้อเยื่อลำเลียงอาหาร ก็จะกลายเป็นระบบอวัยวะ ระบบอวัยวะมารวมๆกัน เช่นมีการลำเลียงอาหาร มีระบบราก มีการสังเคราะห์แสงอะไรต่างๆรวมกันก็จะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ ต่อเลย เซลล์ โครงสร้างของเซลล์ที่คราวที่แล้วเรียนไปคือมีเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ เซลล์พืชและเซลล์สัตว์จะมีโครงสร้างพื้นฐาน องค์ประกอบพื้นฐานคือนิวเคลียส นิวเคลียสก็เป็นที่ควบคุมลักษณะพันธุกรรม ดี เอ็น เอ นั่นเอง มีไซโทพลาซึม ไซโทพลาซึม อ่ะเดี๋ยวก่อนนะคะ นิวเคลียสก็จะเป็นกลมๆใหญ่ๆเนี่ยนะ ในนิวเคลียสเนี่ย นิวเคลียส มีสารพันธุกรรมอยู่ ต่อมาไซโทพลาซึมก็คือพื้นที่ว่างเนี่ย สีชมพูชมพู อันนี้สีเขียวๆ ไซโทพลาซึมจะเป็นที่ว่าง เป็นของเหลว เป็นที่อยู่ของออร์แกเนล ออร์แกเนลก็เหมือนกับว่าเป็นที่อยู่ของส่วนประกอบต่างๆนะ เยื่อหุ้มเซลล์ เยื่อหุ้มเซลล์จะอยู่ ถ้าเซลล์สัตว์จะอยู่ด้านนอกสุด ถ้าเป็นเซลล์พืชจะ อยู่ถัด เข้ามาอีก เพราะด้านนอกของเซลล์พืชเป็นผนังเซลล์ แต่เซลล์สัตว์ไม่มีนะอ่าเยื่อหุ้มเซลล์ทำหน้าที่เหมือนยามจำได้ไหมเลือกคนเลือกสารเข้าออก ต่อมาไมโทรคอนเดรีย ไมโทรคอนเดรีย ไมโทรคอนเดรียก็จะเป็นแหล่งสร้างพลังงาน นะคะ อันนี้คือโครงสร้างพื้นฐาน โอเค ต่อมาถ้าเซลล์พืช จะมีเฉพาะ มีเฉพาะเซลล์พืชเลยนะ มีผนังเซลล์ ผนังเซลล์ก็จะ เป็นเหมือนกับว่าทำให้เซลล์มีความแข็งแรง นะคะ คงรูปร่างทำให้เซลล์พืชมีรูปเป็นเหลี่ยมๆ ต่อมาคลอโรพลาสต์ คลอโรพลาสต์ภายในมีคลอโรฟิลล์ มีคลอโรฟิลล์เอาไว้ใช้ในการสังเคราะห์แสงสร้างอาหาร และเซลล์พืชจะมีแวคิวโอขนาดใหญ่ที่มองเห็นได้ชัดเจนนี่แวคิวโอ นะ แต่เซลล์สัตว์ แทบจะมองไม่เห็นเลย นะคะ อันนี้คือ ทบทวนเรื่องส่วนประกอบของเซลล์ด้วย ต่อมาเข้าเรื่องเลยดีกว่า การลำเลียงของสารผ่านเซลล์ ซึ่งจะมีการแพร่และการออสโมซิส นักเรียนดูรูปไว้นะ ครูจะอธิบายให้ฟัง อ่ามาเรื่องการแพร่ การแพร่ ถ้านักนักเรียนดูหนังสือไปด้วยเนาะ หนังสือจะอยู่หน้า หน้าที่สิบเอ็ด หน้าที่สิบเอ็ดเป็นต้นไป อ่ะ การแพร่ การแพร่ ภาษาอังกฤษเรียกว่า diffusion นะคะอ่ะหลักการของการแพร่เป็นยังไง การแพร่ก็จะเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของสาร ย้ำนะ ของสารนะ จาก ที่ที่มีสารที่มีความเข้มข้นสูง ไปยังสารที่มีความเข้มข้นต่ำ ตัวอย่างการแพร่ ด่างทับทิมบวกกับน้ำ ด่างทับทิมจะเป็นเกล็ดสีม่วงๆ เมื่อหย่อนลงไป ด่างทับทิมเนี่ยจะมีความเข้มข้นมาก ซึ่งหย่อนลงไปในน้ำ น้ำ มีความเข้มข้นของสารน้อย ดังนั้นด่างทับทิมที่มีความเข้มข้นของสารมาก ก็จะแพร่ไปยังน้ำ ทำให้กระจายกลายเป็นสีม่วง อ่า นักเรียนดูภาพพี่ๆ นี่ รุ่นพี่ตอนนั้นได้มาเรียนที่โรงเรียนเนาะ ก็จะได้ทำการทดลอง อันนี้เกล็ดด่างทับทิมนะคะ สีม่วงๆ ใส่ลงไป ตอนแรกๆน้ำสีใสๆเลยเนาะ เกล็ดด่างทับทิมมีความเข้มข้นของสารมาก ใส่ลงไปปึ้ง จะเกิดอะไรขึ้น ก็จะ กระจายทั่วเลย ความเข้มข้นของสารมากไปยังความเข้มข้นของสารน้อย ดังนั้นทั้งแก้วนี้ก็จะกลายเป็นสีม่วง ค่ะ ต่อมา การแพร่ การแพร่ปัจจัยอะไร ที่ส่งผลต่อการแพร่บ้าง หนึ่ง ความเข้มข้นของสาร ถ้ามีความเข้มข้นในสองบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารต่างกัน ต่างกันมากๆด้วย การแพร่ก็จะเกิดได้เร็วขึ้น แต่ถ้า สอง สองบริเวณที่มีความเข้มข้นของสาร ต่างกันน้อย ก็จะมีการแพร่ที่ช้าลงนะคะ อันที่สอง ขนาดอนุภาค ขนาดอนุภาค ยิ่งอนุภาคเล็ก การแพร่ก็จะ เกิดได้ดีขึ้น ได้ดีกว่านะ ต่อมาอันที่สาม อุณหภูมิ อุณหภูมิ ถ้าอุณหภูมิสูง อนุภาคของสารจะเคลื่อนที่ได้เร็ว และแพร่ได้เร็ว ข้อปัจจัยที่ สี่ ความสามารถในการละลาย สารที่สามารถละลายได้ดีก็จะแพร่ได้เร็ว ห้า ความดัน ความดันมากการแพร่ก็จะเกิดขึ้นได้เร็ว อันดับหก สถานะ สถานะแก๊สแรงยึดเหนี่ยวน้อยจะแพร่ได้ เร็ว โอเคนะ อันนี้คือปัจจัยเกี่ยวกับการแพร่ ต่อมาการแพร่ที่พบเห็นในชีวิตประจำวัน ครูยกตัวอย่างเช่น อันนี้ภาพอะไร โอ้โห น้ำหอมเนาะ การฉีดน้ำหอม สเปรย์น้ำหอม เป็นการฟุ้งกระจายของน้ำหอม พอน้ำหอมเนี่ย ตรงเนี้ยมีความเข้มข้นของสารมาก ฉีดไปมันก็ฟุ้งกระจาย ไปยังพื้นที่ที่บริเวณที่มีความเข้มข้นของสารน้อย และเมื่อมันฟุ้งกระจายจนบริเวณทุกบริเวณมีความเข้มข้นเท่ากัน มันก็หยุดการแพร่นะคะ มาอย่างที่สอง การฉีดพ่นสารเคมีจากสเปรย์กระป๋องเคยเห็นไหม นะที่บ้านน่าจะสเปรย์ฉีดมดฉีดยุงฉีดแมลงสาบใช่ไหมอันนี้ก็หลักการเดียวกันกับสเปรย์น้ำหอมเมื่อกี้เลย อ่า อันนี้ น่าจะเคยพบเห็นจนคุ้นชินตาเนาะ เพราะว่าในสถานการณ์ปัจจุบัน จะเห็นเจ้าหน้าที่ใส่ชุดแบบเนี้ย พี พี อี เนาะ แล้วก็ถือถังฉีดพ่นสารฆ่าเชื้อโควิด อันนี้น่าจะเป็นบริเวณโรงเรียน ซึ่งบางโรงเรียน เปิด แล้วก็จะมีข่าวว่ามีเด็กติดโควิด นะคะ เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องมาพ่นฆ่าเชื้อโควิด โดยใช้หลักการแพร่เช่นเดียวกัน ความเข้มข้นของสารเนี่ยในถังเนี่ยมีสาร สารฆ่าเชื้อโควิดนะ ความเข้มข้นของสารมาก พอฉีดพ่นออกไปมันก็จะฟุ้งกระจายไปบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารน้อย จนมันกระจายทั่ว มันก็จะหยุดการแพร่ นั่นเอง ต่อมาอันนี้ในระบบร่างกาย การแพร่ของแก๊สออกซิเจนจากถุงลมในปอดเข้าสู่หลอดเลือดฝอยอ่านี่ถุงลมนี่มีการผ่านเข้าออกของก๊าซของเราใช้ออกซิเจนสูดออกซิเจนเข้าไป ออกซิเจนก็แพร่ผ่าน แพร่ผ่านมาที่หลอดเลือดฝอยนะ เสร็จแล้วหลอดเลือดฝอยก็ใช้ออกซิเจนเสร็จแล้วก็ แลกก๊าซกลับคืนมาแพร่ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กลับคืนมา แล้วก็ออกไปด้านนอก อันนี้ก็คือการแพร่ที่อยู่กับตัวเราเองนี่แหละซึ่งเราไม่รู้หรอกว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับเราแต่ตอนนี้นักเรียนคงจะ พอทราบแล้วนะว่าการแพร่ สำคัญกับชีวิตเราเหมือนกันนะ ต่อมานะคะการแพร่ในพืชอ่าในสิ่งมีชีวิตก็พืชก็เป็นสิ่งมีชีวิตเช่นเดียวกันการแพร่ในพืชพืชใช้คาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหม คาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยก็จะแพร่เข้าไปทางปากใบ ที่ใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสงนะแพร่เข้าปากใบและเมื่อใช้คาร์บอนไดออกไซด์ในการสังเคราะห์แสงผลิตอาหารแล้วก็จะคายออกซิเจนออก ออกซิเจนเนี่ยก็จะแพร่ออกทางปากใบเช่นเดียวกัน อ่าต่อมาที่ราก เซลล์ขนรากก็จะมีก๊าซ อ่าแพร่เข้าสู่เซลล์ขนรากที่ใช้ในกระบวนการหายใจ แร่ธาตุก็แพร่เข้าสู่เซลล์ขนรากเพราะแร่ธาตุก็เอาไปใช้ดำรงชีวิตของพืชเช่นเดียวกันนะคะอันนี้คือการแพร่นะต่อมาการออสโมซิส ออสโมซิสก็คือ การเคลื่อนที่ของ น้ำ เมื่อกี้การแพร่พูดถึงสารแต่การออสโมซิสพูดถึงน้ำซึ่งการออสโมซิสก็คือการเคลื่อนที่ของน้ำแล้วต้องผ่านเยื่อเลือกผ่านด้วยนะ ผ่านเยื่อเลือกผ่านเมื่อกี้การแพร่ ผ่านหรือไม่ผ่านก็ได้แต่ออสโมซิสต้องผ่านเยื่อเลือกผ่าน นะคะต่อมาผ่านเยื่อเลือกผ่านเสร็จแล้ว อะไรผ่านเยื่อเลือกผ่านก็คือ อนุภาคของน้ำมากก็คือไอไอ สารหนึ่งที่มันมีความเข้มข้นต่ำความเข้มข้นต่ำก็คือ มีความมีอนุภาคของน้ำมาก นักเรียนลองนึกถึงน้ำหวานเฮลบูบอยถ้าเราผสมกับน้ำ ถ้าเราใส่น้ำหวานเฮลบูบอยครึ่งแก้ว น้ำอีกครึ่งแก้วมันก็จะเข้มข้น แต่ถ้านักเรียนใส่น้ำเฮลบูบอยหนึ่งฝาต่อน้ำหนึ่งแก้ว มันก็จะเข้มข้นต่ำ ความเข้มข้นต่ำแสดงว่ามีอนุภาคของน้ำมาก นะก็จะเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีอนุภาคของน้ำมากไปหาบริเวณที่มีอนุภาคของน้ำ น้อยอ่าตัวอย่างการออสโมซิส เมื่อกี้ก็พูดถึง ต้นพืชแล้วนะ แต่ต้นพืชอันนั้นครูพูดถึงธาตุอาหารและก๊าซใช่ไหม แต่ออสโมซิสพูดถึงเรื่องน้ำก็คือการดูดน้ำของรากพืช ก็คือมีการออสโมซิสน้ำเข้าไปในรากพืช การปักดอกไม้ในแจกันก็ออสโมซิสน้ำเข้าสู่ต้นพืชนั่นเอง ต่อมาการแช่ผักในน้ำก็เกิดจากการออสโมซิสน้ำเข้าสู่ผักนั่นเอง การเหี่ยวของต้นพืช การเหี่ยวของต้นพืชก็คือเกิดจากการออสโมซิสของน้ำ อาจจะมีการคายน้ำออก ทำให้ต้นไม้เหี่ยว คือคายน้ำมากเกินไป ต้นไม้ก็จะเหี่ยว ได้รับน้ำน้อยเกินไป ต้นไม้ก็จะเหี่ยวนะคะ อันนี้คือออสโมซิสที่เกิดในชีวิตประจำวัน ปัจจัยอะไรที่มีผลต่อการออสโมซิส ปัจจัยที่มีผลต่อการออสโมซิส หนึ่ง ความเข้มข้นของสาร ถ้าความเข้มข้นแตกต่างกันมาก ก็จะเกิดการออสโมซิสได้ดี เหมือนการแพร่เลยเนาะ สอง ขนาดของอนุภาค ยิ่งเล็กยิ่งออสโมซิสได้ดี สาม อุณหภูมิสูงก็จะออสโมซิสได้ดี สี่ เยื่อกั้นบางจะยอมให้สารผ่านได้ ก็จะออสโมซิสได้ดี โอ้ย ออสโมซิสเหมือนการแพร่เลย ยกเว้นข้อนี้ เรื่องเยื่อกั้นนะคะ ต่อมาการออสโมซิสที่เกิดในพืช อ่า นักเรียนดูออสโมซิสที่เกิดในพืช เมื่อกี้ครูอธิบายไปนิดนึงละ อ่ะ พืชดูดน้ำเข้าสู่ขนราก นี่ อนุภาคของน้ำเข้าสู่ขนรากนะคะ ตรงนี้เป็นเยื่อหุ้มเซลล์ อ่า ก็คือเป็นเยื่อตรงเซลล์ขนรากนะ จะเกิดการกระบวนการออสโมซิสโดยผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ ซึ่งทำหน้าที่เป็นเยื่อเลือกผ่าน มันก็จะ อ๋อ อันนี้นะ เอาเข้ามาได้ เข้ามาได้ อย่างอื่นไม่ให้เข้านะคะ ก็คือเกิดการออสโมซิสนั่นเอง การลำเลียงสารผ่านเซลล์ อ่า สรุปว่าการลำเลียงสารผ่านเซลล์ ก็จะพูดถึงเรื่องการแพร่และการออสโมซิส การแพร่ก็คือการเคลื่อนที่ของสาร จากที่ที่มีความเข้มข้นสูงไปยังพื้นที่ที่มีความเข้มข้นต่ำ แต่ออสโมซิสพูดถึงเรื่องการเคลื่อนที่ของน้ำ ต้องผ่านเยื่อเลือกผ่านนะคะ จากบริเวณที่มีความเข้มข้นต่ำ ความเข้มข้นต่ำคืออะไร อนุภาคของน้ำมาก ไปยังพื้นที่ที่มีความเข้มข้นสูง ก็คือความอนุภาคของน้ำน้อยนั่นเอง อันนี้คือการลำเลียงสารผ่านเซลล์เรื่องการแพร่และการออสโมซิส นักเรียน สามารถดูคลิป ย้อนหลังได้นะคะ เพื่อทำความเข้าใจให้มากขึ้น และต่อไปนี้คือ ภาระงานที่นักเรียนจะต้องทำให้นักเรียน ทำแบบฝึกหัดทบทวนความเข้าใจ หน้า สิบหก มี สี่ ข้อนะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดหรือกระดาษ เอ สี่ เขียนหัวข้อให้ด้วยนะ ให้เขียนหัวข้อทบทวนความเข้าใจวงเล็บหน้า สิบหก แล้วพอข้อหนึ่ง นักเรียนก็เขียนข้อที่หนึ่ง ลอกโจทย์แล้วก็ตอบให้ครูด้วยนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปขณะนักเรียนทำงานงานชิ้นนี้ด้วยละกัน และก็ถ่ายรูปงานที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว ส่งรูปผ่านลิงก์นี้ นี่ลิงก์นี้ เดี๋ยวครูจะขึ้นลิงก์นี้ไว้ใต้คลิปนี้ และส่งมาให้ครู ครูรอให้คะแนนนักเรียนอยู่นะคะ แต่อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นที่งานด้วยนะ เดี๋ยวครูให้คะแนนไม่ได้นะ เอาเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้า วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย